ครับ วันนี้ครับ ตชด.437 ครับ ชุดช้างศึกสองเลครับ ลงพื้นที่ตำบลสะกอมครับ อำเภอจะนะ ติดตามหมายจับนะครับ เกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์นะครับ ต่ำกว่า 15 ปี ได้ข้อมูลว่ามาหลบซ่อนตัวในพื้นที่นะครับ ก็นำกำลังเข้าตรวจสอบนะครับ ขณะนี้กำลังเข้าไปยังบ้านเป้าหมายที่ได้รับแจ้งว่าเป้าหมายหลบซ่อนตัวอยู่นะครับ ไปอีก โอเค เลี้ยวซ้ายข้างหน้า บอก ไล่มาเลย บอกไล่มาเลย ให้คันนู้นไหลมาเลย พอเห็นท้ายเราก็เลี้ยวตาม คอยไปประกบชิดตอนข้างใน นี่ บอกแจ้งกันนู้นกัน นี่บ้านเป้าหมาย นี่เรา
ทิ่มเลยไหม
นี่ เราไปทางนี้ ลงมาเลย ข้างในนู้นยังไม่น้อง ได้ยินเสียงเหรอ เบียร์อยู่กันแล้ว จัน ตำรวจครับ ตำรวจครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
จัน จัน
จัน ตำรวจครับ ตำรวจครับ
จัน
จัน ตำรวจ
ครับ
อย่าขึ้นมานี่เดี๋ยว ตำรวจ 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 อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา
น้อง ก็อย่า เดี๋ยวแป๊บเดียวน้อง พี่ก็คุยดีๆ ครับ
ลงมาเดี๋ยวน้อง ลง
ลงมา ลงมา ลงมา
ก็อย่า เดี๋ยวแป๊บเดียว มาลงมา พี่แป๊บเดียวนะ ลงมาเลย ลงมาเลยน้อง ท่านยกมือวะน้อง
ยกมือ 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 ยกมือ
ลงมาเลย เอามือ เดินมา เดินนี่
ไป เดินออกไปข้างในนู้น
เดินมาดีๆ
ครับ ไปก่อน ไม่มีอาวุธเลยเนาะ
ไม่มีครับ
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตชด.437 เนาะ ชุดช้างสองเลเนาะ
หมายจับของศาลจังหวัดนาทวีนะน้องนะ ครับ ออกเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ด้วยซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ไม่เกิน 18 ปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารโดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วย ครับผม ต้องเป็นบุคคลตามหมายจับใช่ไหมครับ ครับ
เรามีทิฏฐิอาการไม่กันก็ได้นะตอนกับเรานะใจการจีดาของชาติเรามีทิฏฐิ ปรึกษาบอก บุคคลที่ไว้วางใจจะได้ความนะ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำลายร่างกายได้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะได้เรียกรับผลประโยชน์เงินทองเราจากเราไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเนาะ
ครับ
ไปที่โรงพักจะนะดำเนินการตามกฎหมายนะครับถึงเอาได้เลยมั้ง
เนี่ย
เอาได้เลยมั้งไม่เอาเลยมั้งตอนนี้เราทุก
เราถูกคุมเลย
ปีควบคุมตัวก่อนเลยเอาเลยก่อน
เราเดี๋ยวได้มั้ง ตัวตับ
เอาตัวรับเอาน้องเอาตัวรับไอ้ที่มาดูนะ
ไอ้นี่เราไม่ได้
ใช้เกียร์มือก่อนเลย
กิ่งในได้เลยมาดิเดี๋ยวได้เดี๋ยวมีข้อถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวให้มันได้กิ่งใน
ไปเลยดิ
ได้ไหมไม่ได้ดิ
เดี๋ยวได้ถึงก็เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวเปลี่ยนปลาคนนู้นได้มีเซ็ตนะ
น้องตัวรับอะไรดิ
สำหรับข้างใน
เอาเรือ
ถึงรถกันดีเรื่องอยู่ไหน รถกันดีเรื่องอยู่ไหน
อันนี้เรื่องอยู่บ้านอยู่
อ๋อเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ฮะ
ใส่ปากก่อนใส่ปาก
ตามแบบน้ำมัน
ตัวรับเขาเราไอ้ก็เลยเราไม่มีที่จิตหรอก
มา
เดี๋ยวใส่
จับแสดงนะไม่จับ
ไม่ใส่ไม่จับ
ไหน
บ้านเด็กที่เราได้
น้องตัวนี้มีบ้านเลขที่ไหม
มีบ้านเด็กที่
บ้านเลขที่ใช่ไหม ไม่มีบ้านเลขที่นะโอเค
ถือว่าอยากได้เจ๊เนี่ยก่อนนะน้องนะ
เดี๋ยวไม่เปลี่ยน
อ๋อเป็น
ปากก่อน
เปลี่ยนก่อน
คนรู้
รีบ
ครับไป
ไป
เดี๋ยวผมปักหมุดแป๊บนึง
รีบไปทางนี้บีตามผู้หญิง
ลองใส่อย่างเดียวได้ใส่ตึงอะเปลี่ยนตรงนี้เลยเปลี่ยน
น้องเป็นเพื่อนเขาใช่ไหม
เราเปลี่ยนให้เข้าบ้านก่อนเดี๋ยวมีอะไรให้แฟนอยู่ไหม
ถึงมาแจ้งความไปเหรอ
นะนี่ปีเขาบอกผมตัวไว้ก่อน
น้อง
ถึง
น้องรู้ไหมเรื่องนี้
วันนั้น
วันนั้นคือไม่ได้หนีไปเที่ยวกันหรอก
รู้ใช่ไหม
ไปเที่ยวแต่ว่าทำไม
คือ
แต่ว่าเบอ
ขึ้นมาไปแจ้งความ
เราไปแจ้งพนักงานสอบสวน
ร์ก็ได้แต่ก็ไม่ไปตัวไหน
แต่ว่าเขา ไม่
นั่นแหละมันคดีมันเป็นไปแล้วไง
เขาแบบไปฟังคนอื่นแล้วเขาไม่ได้ฟังเบอร์น้องเขา
เอาถึงได้ทำลายร่างกายเราไหมเอา
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
เดี๋ยวทำไมเขาต้องหลุดปากเหมือนกับทำลายร่างกายเรามา
ไอ้นั้นนั่นหลบนั่นหนกเปียกฝนค่ะ
เปียกฝน
ใช่ถึงน้องส่งให้เพื่อนถึงเพื่อนว่าเออ ว่าเออถูกว่าน้องถูก
ไม่แต่ว่าเหมือนกับน้องมาต้องมาขอความช่วยเหลือไง
ไม่คือวันนั้นคือเพื่อนโทรหาน้องถึงน้อง ส่งลมนำไปน้องเปียกฝนพอดี
แต่ทำไมไม่ติดต่อที่บ้านน่ะ
เขาก็กลัวไง
ไม่เขาเอาตัวรับไปใช่ไหม
ใคร ไม่
ผู้ชายแต่เห็นว่าผู้ชายเอาตัวรับไปเราก็เลยติดต่อที่บ้านไม่ได้
ไม่ ใครวะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเป็นเรื่องเป็นราวเห็นไหม คือ
นั่นแหละ
มันปีไม่รู้นะเกิดจากความเข้าใจผิดว่าได้กับปีไม่รู้ตรงนั้นแต่ว่าในเมื่อมันเป็นคดีนะมีไม่จับแล้วก็ปีต้องมาจับกุมนะ เราก็เห็นนะว่าเจ้าหน้าที่ทำลายร่างกายเขามา ไม่มีเนาะ ปีก็ตามแต่ว่าในเรื่องคดีก็ว่ากันไป นะเข้าใจนะ <laughs> รู้แล้วความรักมันเข้าใจเลยน้องแต่ว่า ในเมื่อว่ามันพ่อแม่เราไม่ยอมนะก็แจ้งความมันก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายแหละเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรก็ไป ร้องไปปรึกษาหรือว่าคุยกันที่โรงพักเลย นะแต่ทุกวันนี้บีจับกุมตัวก่อนเพราะเขาเป็นบุคคลตามหมายจับ โอเคไหมจุดปีจุดต่อยดอเดียมเจ็ดนะจุดจางคือกล้องเลย นะ เดี๋ยวจะไม่รู้แล้วว่าจุดไหนมาจับเดี๋ยวเพื่อว่าญาติไอ้ตั้งไว้ได้บอกทุกนะเดี๋ยวป้าไปทุ่งเขานะที่สปชนะ กี่นะ กี่ไปก่อนนะกี่ไปทุ่งเขาก่อนนะ
ไปเยี่ยมเลยได้นะเดี๋ยวสปจะมา
ไม่มีอำนาจให้เพียง
นี่คือตรงนี้ก็พาพ่อแม่ก็ไป ความมันที่น้องมา เขาเสียเหลือได้เลย
ถึงนี่เกลือขูดนะ
เชื่อไม่เดียวนะ
เดี๋ยวเบี้ยไปคุ้มกันนู่นกัน
ได้
ต้องมาจุดไหน
เดี๋ยวก่อน
มันนี่ก่อน แล้วพี่ก็เป็นอะไร
เข้าไปที่ตัดป่าจิ้งก็ได้ไปตัดป่าจิ้งวะ
ถือก็หาน้อง ขึ้นก่อน
มาดีนะตรงนั้น ได้ไหมเยี่ยม
แน่นไหม
ดี
แน่นไหมได้นะ
รับได้อยู่ที่เราไหม
ได้อยู่บ้านนี้หรอบ้าน